โอ้มา
โอ้ยสดใส สดใส
กลับมานะอยู่ต่อวันบันเทิงคิวและเดียนะครับแน่นอนฮะแขกรับเชิญของเราวันนี้ 6 คำสั้นๆ BNK48 โอ้ย
ชัดเลยคุณขาพวกเธอเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งทั้งน่ารัก แล้วก็วันนี้นะคะมีซิงเกิลจะมาโชว์สดๆ ให้เราได้ฟังกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย kimi wa melody เธอคือเมโลดี้ BNK48
ในยามที่เหม่อและมองขึ้นมาบนฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีใหม่ ฉันเห็นผู้คนในเมืองดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากมาย ดังมนต์สะกดจนทำให้ฉันนั้นร้องฮัมเพลงนี้ออกไป โดยมีคำชวนมาจากเจ้าสายลมพัดพาคืนวันเก่าๆกับความทรงจำที่เหมือนว่ามันจะเลือนลางยังมีเพลงโปรดอยู่เพลงเพลงหนึ่งนานแล้วที่เราไม่ได้ฟัง และแล้วจู่ๆในใจก็มีเพลงนี้บรรเลงขึ้นอีกครั้งชัดเจนขึ้นทันตา และคงมีเพียงความรักที่ยังค้างคาใจตลอดเวลาเตรียมใจเอาไว้เรื่อยมา ยังคงได้ยินเพลงนั้นเพลงของเธอกับฉันมันดังอยู่ในใจให้รู้ว่า จะนานสักเท่าไร kimi wa melody melody คิดถึงจนทำเป็น harmony harmony ความรักที่ไม่เคยเอ่ยออกมา มันเจ็บจนลืมแบบนี้ทุกท่วงทำนองของฉันก็เธอคือเมโลดี้เมโลดี้ถึงแม้จะจำได้เพียงแค่เสี้ยวของมัน ที่ผ่านมานั้นจะเจ็บแค่ไหน แต่ความสดใสที่มีจะฟื้นคืนมาให้ฉันสักวัน จะลองมองย้อนกลับไปสักวัน ไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันกับฉันแบบนั้นหรือเปล่า ยังมีเพลงรักเพลงหนึ่งยังคงอยู่ตลอดกาลแสนนานและนี่คือเมโลดี้เมโลดี้และไม่ว่าจะมาจากใครที่ไหนเมื่อไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน ยังคงจะมีแต่เธอเท่านั้นแม้เธอไม่คิดอะไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน มันอยากได้ยินว่าเธอนั้นร้องทำนองเพลงนี้เหมือนกัน
BNK48 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีค่ะเฮ้ยน่ารักสดใส
้ ยน่ารักสดใส โอ
เอาเลยลูก
้ยน่ารักจัดเลยนะฮะอ้าวเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยครับ
เฮ้ยน้องๆมีการเก็บไมค์เองด้วยน่ารักมากปกติเป็นหน้าที่พวกพี่นะเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ เดี๋ยวปล่อยให้พี่ๆเก็บดีกว่า
ตายแล้วแย่งทำเลยดูสิ
ครับ
น่ารักจริงๆเลย
โอ้โห
นี่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะเป็นการรวมตัวของรุ่น1แล้วก็รุ่น 2ใช่ไหม่อันไหนใครรุ่น1รุ่น2นะรุ่น2รุ่น2อยู่ไหนเอ่ย
ใช แนะนำตัวหน่อยละกันอันนี้รุ่น 2
ค่ะ
แนะนำตัวทีละท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ มินมิน BNK48 รุ่นที่ 2 ค่ะ
มินมินรุ่น 2
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ออม BNK48 รุ่น 2 ค่ะ
น้องออม
สวัสดีค่ะ ผักขม BNK48 รุ่นที่ 2 ค่ะ
ผักโขม
แล้วก็แน่นอน
ครับรุ่นหนึ่งเชิญเลยครับ
น้องปันน้องเนยใช่ไหมจริงๆไม่ต้องให้เขาแนะนำตัวแล้วล่ะคุณทั้งประเทศน่าจะรู้จักกันหมด
ครับ
มีมาอีกคนนึงด้วย
แล้ว มีอีกคน
น้องไมค์
ค่ะเป็นเซ
นึงด้วยน้องไม
ด้วย
บัสึครั้งแรกเลย
ค์สวัสดีค่
แนะนำ
นี่เป็นครั้ง
ะ
ตัวหน่อยไหม
แรก
แนะนำตัว
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ รุ่นหนึ่งค่ะ
ใช่ นะฮะแต่ว่าในรอบนี้เห็นบอกว่านะเป็นอะไรนะครับ
เซบัสึครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกเซ่
ใช
อ๋อเหรอ
มัสึครั้งแรกนะฮะก็อธิบายสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นโอตะอาจจะไม่เข้าใจว่าไอเซมัสึเนี่ยมันคืออะไรครับ
ค่ะ
เซบัสึก็คือเหมือนเป็นตัวแทนละกันค่ะที่ได้ไปโปรโมทซิงเกิลหลักก็ในครั้งนี้ปกติเราจะมี
ครับ
16 คนใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้ก็
ครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เรามี 21 คนค่ะ
อ๋อแล้วน้องก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งในรอบนี้น้องเป็นเซมัสึ
ค่ะ
นี่ดีใจไหมลูก
น้องไมค์
ดีใจมากเลยค่ะ
นะ
<laughs>
<laughs> คือดีใจนะ
น้องดีใจดีใจแบบตื้นตันไงคุณไม่รู้จะแบบพูดยังไงดี
ใช่ใช่ คือเขาไม่เหมือนคุณไงเขาไม่ได้ก้านโลกน้องเขาสดใส
เดี๋ยว ใช้คำว่าเราผ่านประสบการณ์มาเยอะดีกว่า
ใช่ถ้าเกิดเป็นคุณคงไม่ตอบแค่นี้แน่นอนแต่พูดถึงเรื่องเพลงดีกว่าสำหรับเพลงนี้ครับ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงอยากถามความรู้สึกรุ่น2เป็นไงบ้างได้มาร่วมงานกับรุ่นพี่รุ่น1คะ
ก็ รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับรุ่นที่ 1 ด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสได้ซ้อมได้ทำงานกับรุ่นพี่
ครับ
รุ่นพี่ก็เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราค่ะ
เนาะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จัก
อืม
BNK48 จริงๆทางประเทศไทยเธอฮอตมากๆนะครับอ้าวกลับมาที่เรื่องของเพลงดีกว่าเพลงนี้สดใสน่ารักเช่นเคยนะครับแต่ว่าโอ้ชุดก็ดูแบบน่ารักเนาะเพลงนี้พูด่ถึงอะไรครับ
จริงค่ะ ค่ะ ใช
ค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นซิงเกิลที่ 4 ของพวกเรา BNK48 ค่ะ kimi wa melody เธอคือเมโลดี้นะคะ เพลงนี้จะกล่าวถึงการที่เราหวนกลับไปคิดถึงความรักในอดีตค่ะ
อืม
มันอาจจะเป็นความรักที่สมหวังหรือไม่สมหวังก็ได้ แต่ว่าณช่วงเวลานั้นเราก็มีความสุขกับมันค่ะ เราก็เลยเปรียบเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหมือนการที่เราเคยชอบฟังเพลง หรือว่าเมโลดี้เมโลดี้หนึ่งที่เราเคยฟังเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าพอเราหวนกลับไปฟังมันอีกครั้งความรู้สึกต่างๆ มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จริงเนาะมันเหมือนเป็นการดึงความทรงจำเนาะ
ใช
แล้วเมโลดี้เพลงนี้ก็เพราะจริงด้วย
่ ถูกต้องแล้วคือคูณจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ดูมิวสิกวิดีโอแล้วเนี่ยนะคะจะรู้สึกเลยว่ามันมีความน่ารักสดใสแล้วก็เป็นธีมของเขาเรียกว่าชุดสยามโลลิต้าป่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอยู่ในเพลงคือมันจะมีสีสันหลากหลายมากแล้วถ้าตั้งใจดูมันคือผ้าไทยนะคุณ
ใช่สวยมาก MV สวยจริงๆ
จริงเหมือนแบบเฮ้ยเราแบบอยากกระโดดเข้าไปเล่นกับน้องๆแบบเฮ้ยเพื่อนๆมาจากต่างเมื องอย่างเงี้ย
<laughs> คุณจะบอกว่าคุณเป็นแขกว่าเถอะเฮ้ยผมชอบท่าอะไรไอ้อย่างเงี้ยอะไรที่มันทำไงนะ
สอนพวกพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ขออีกทีขออีกที
ยังไงนะ
ต้องเอามือขึ้น
ปัดไป
ปัดงี้
อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้เหมือนเช็ดกระจกอะค่ะแล้วก็ขวา
ขวา
อ๋อเช็ดกระจกเหรอแล้วก็เอาลงมา
เก็บโอ้โห
อันนี้มันมาท่อนไหนคะมันมาท่อนไหนร้องว่าอะไร
จบฮุก
ตอนจบฮุก
ตอนจบฮุกเลย
อ่ะขอรุ่นป้า BNK หน่อยครับป้าครับ
เรียกว่ารุ่น2 ครึ่ง
ครับ
เอาตั้งแต่ท่อนฮุกเลยไหมคะตั้งแต่ท่อนฮุก
ไหนลอง
ท่อนฮุกจะเหมือนท่าแมวกวักค่ะมันจะเป็น1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ใช่ค่ะ
ได้เว้ยได้ แล้วก็มีโหเช็ดกระจกแล้วก็ขึ้นแล้วกำ ต้องฝึกแล้วล่ะครับต้องฝึกแล้วนะฮะอยากเป็นโอตายคน
ถูกต้องทีนี้มาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเมื่อวันเสาร์ที่บอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนั้นโอ้โหห้างแตกมากๆเพราะว่าเพิ่งมีคอนเสิร์ตที่ผ่านมากับ First Together Concert ของ BNK48 เป็นไงคะบรรยากาศวันนั้นเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เล่นเพลง Kimi wa Melody ด้วยค่ะรวมไปถึงเพลงหมื่นเส้นทางที่พี่มีพี่ปุ๊เป้เป็น center ค่ะก็วันนั้นก็ทุกคนตื่นเต้นกันมากเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ต outdoor แล้วก็เป็นเวทีที่แบบเป็นกว้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือก่อนเริ่มการแสดงคือฝนตกไปแล้วค่ะแล้วคือพวกเราก็แบบเอ้ยรู้สึกสงสารแฟนคลับมากเพราะว่าฝนตกคือไม่ใช่ไปปล่อยๆแต่ว่าเป็นแบบฟ้าแล้วแบบครึ้มอย่างเงี้ย
เขายืนรออยู่
ใช่แล้วคือน้ำในห้องรอค่ะน้ำก็คือไหลมาเพราะว่ามันเป็น outdoor ใช่ไหมคะแล้วก็ทุกคนแบบเอ้ยเอาปลั๊กไฟขึ้นเอาปลั๊กไฟขึ้นอะไรอย่างงี้กันคือวุ่นวายมากข้างหลังแต่ว่าพวกเราก็คือรู้สึกอยากออกไปแสดงให้แฟนคลับดูมากเลยค่ะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ยืนรอตากฝนรอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แต่โอตาเขาก็น่ารักนะคุณวันนั้นคือเรียกได้ว่าเป็นเหมือนวันรวมตัวโอตานะฮะอีกนิดเดียวก็จะใกล้งานเขาดาวแล้วนะครับ
เนี่ยทุกวันนี้ยังกินยาอยู่เลยนะจากวันนั้น
โอ้ยเขาไปทุกที่เขาไหวเขาร่างกายเขาโอเค
ไหวไงแต่ขอกินยาหน่อยฝนตกหนัก
ใช่อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ฝากซิงเกิลใหม่หน่อยละกันสำหรับซิงเกิลนี้ครับ
ขอฝากซิงเกิลของพวกเราด้วยนะคะ Kimi wa Melody เธอคือเมโลดี้ค่ะแล้วก็ในซิงเกิลที่ 4 ยังมีอีก 2 เพลงรองค่ะมี Sugino Season เป็นเพลงเปิดตัวน้องๆรุ่น 2ฤดูใหม่นะคะแล้วก็เป็นเพลงหมื่นเส้นทางนะคะที่ได้บอกไปว่าพี่ปูเป้ของเราเป็น center เพลงนี้
ครับยังไงก็ติดตามด้วยละกันติดตามได้ทุกช่องทางเลยเนาะทั้งแบบ Instagram หรือว่าเว็บไซต์อยากจะฝากอะไรถึงโอตะไหมครับ
ฝากถึงแฟนๆกันหน่อยเร็วใครก็ได้
อ่ะรุ่น2ก็ได้ เชิญครับ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนเลยนะคะ
เนี่ย
ก็คอยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
น่ารัก
แค่นี้โอตาก็ละทวยแล้วครับน้องเอ้ย
น้องไม้มีอะไรไหมลูกฝากไหม
น้องไม้
โอ้ก็อันนี้ก็เป็นซิงเกิลแรกของไมค์แล้วก็ทางรุ่น 2 ที่เป็นพี่ๆด้วยก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับ6สาว BNK48 ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เธอคือ memory memory ถึงแม้จะเคยเป็นวันที่ดีวันที่ดีคำร่ำลาที่ต้องบอกในใจ ตลอดไปนับจากนี้ จะมีแค่เพียงตัวฉันกับความทรงจำที่ดี memory ประทับลงในส่วนลึกตราตรึงนิรันดร์